สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรนลิน นามโคตร รหัสนักศึกษา 634501097 หมู่เรียน 63/98 สาขาการบัญชี คณะวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้ก็จะมาทำโปรแกรม CD Organizer ค่ะ เราก็มาที่โปรแกรม CD Organizer เลยนะคะ User นะคะ เราจะใส่เป็น CD ค่ะ Password เราก็ใส่เป็น CD เหมือนกันค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาที่ศูนย์เริ่มค่ะ เลือก 9 วันที่ยกมานะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กดออกค่ะ จากนั้นเราก็มาที่ศูนย์เริ่มค่ะ เลือก 1 ข้อมูลบริษัทค่ะ แล้วก็ใส่เป็นชื่อภาษาไทยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ที่อยู่ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใส่ที่แฟลชค่ะ จากนั้นนะคะ การคิดต้นทุนนะคะ เราก็จะเลือกเป็น 2 ค่ะ FIFO ค่ะ แล้วก็การบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเลือกเป็น 1 นะคะ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 1 นะคะ ส่วนพิมพ์รายงานเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ ใส่เป็นตัว T นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ เก็บข้อมูล จากนั้นกดโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ